เรามารวบรวมกัน สวดทำวัตรเย็นเสร็จ แล้วก็มาฟังธรรม แล้วก็สวดจักรพรรดิต่อทุกวัน การสั่งสมสร้างสมบารมีเราก็ต้องทำทุกวันทุกวัน เหมือนเรากินข้าวต้องกินทุกวัน เพื่อให้สังขารร่างกายนี้ดำรงอยู่ ดำรงอยู่เพื่อจะสร้างคุณงามความดี จะสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีเนี่ยนะ ถ้าเราไม่กินข้าวไม่กินน้ำก็ตาย ตายได้ แต่เราใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ที่สุด เราใช้อินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ไลน์ อะไรให้เป็นประโยชน์ที่สุดในการที่เราจะสร้างบารมีเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่อยากมายืนจุดนี้หรอก แต่ด้วยความที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งให้อยู่ก็อยู่ อยากให้ไปก็ไป ตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าคนเราเกิดมา เรามีพ่อมีแม่ มีครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกที่ประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไม่มีของเก่า ไม่มีบุญเก่า ไม่มีกุศล ไม่มีกุศล ศรัทธาปัญญาบารมีแล้วก็ไม่อยู่ถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเราอาศัยศรัทธานี้ ศรัทธาสุตตะพยปัญญา อาศัยการได้ยินได้ฟังมาก เหมือนเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยสนใจอะไรตอนเป็นฆราวาสญาติโยม เราไม่ได้สนใจศาสนา มัวแต่หากินหาอยู่ไปวันๆหนึ่ง ทำงานไปวันๆ หนังสือธรรมะไม่ได้อ่านก็ว่าได้ สมัยเป็นฆราวาสญาติโยม ตั้งแต่ 10 กว่าขวบจนถึง 17 18 จนถึง 20 นะ มัวแต่ทำมาหากิน วัดวาศาสนาทำแต่พิธีกรรม เข้าวัดทำอะไรแต่พิธีกรรม แต่ว่าจิตนี้ จิตเราผูกกับผ้าเหลือง ผูกกับผ้าเหลือง ผ้ากาสาวพัสตร์ ธงชัยของพระอรหันต์ จิตใจเราอยากไปบวชสักครั้งในชีวิต จิตใจผูกพันกับผ้าเหลือง เพราะว่าเราเป็นเด็กวัด เด็กวัดที่นอนอยู่ในวัด กับพี่ชายก็บวชเณร แล้วก็เป็นเด็กวัดนอนอยู่กับพี่ชายใต้เตียง ตื่นมาก็หัวโขกกับบนเตียงพี่ชายที่นอนเป็นเณรสามเณร เพราะจิตใจเราผูกพัน เพราะว่าพี่ชายเป็นผู้ที่บวชเณร เราก็อยากบวชสักครั้งในชีวิต แต่บวชช่วงไหนเราไม่แน่ใจ แต่เราก็อยู่ได้ อยู่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่ชายก็สึกมาทำงาน พอไปสึกไปทำงานแล้ว เราก็ไปอ่านหนังสืออยู่ที่หาดใหญ่ หนังสือคู่มือมนุษย์น่ะ มนุษย์มันต้องมีคู่มือ คู่มือในการเรียนรู้ศึกษาว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ตายแล้วเราจะไปยังไง นี่นะคู่มือมนุษย์ทำให้เราเกิดศรัทธา ความเชื่อ อ่านหนังสือมีลูกค้าของเราให้หนังสือคู่มือมนุษย์ให้เราอ่าน แล้วเกิดศรัทธา แล้วความเบื่อหน่าย ในช่วงนั้นก็มีอายุ 20 21 มันก็มีความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส ในดำรงหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมา ในสุดก็เกิดศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอน ศรัทธาในการ ได้เรียนรู้ ได้ศึกษา ได้อ่านนะ สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดได้การได้ยิน ได้ฟัง ได้อ่าน ได้สนใจธรรมะ พอธรรมะเราก็ไม่ได้อ่านมา ช่วงที่จิตใจเราวุ่นวาย เราหาธรรมะมาอ่าน มันก็ทำให้เราเกิดศรัทธา ปัสสัทธะ ความเลื่อมใสในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงเราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ตาม แต่เราได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาสท่านเขียนไว้ เราก็เกิดความศรัทธาอยากบวชนะ อยากบวชเบื่อหน่ายในชีวิต ในที่สุดก็ออกมาจากชีวิตฆราวาส ก็ให้พี่สะใภ้แทนทำงานให้เรา เราก็ออกมาบวช พี่ชายก็ทำงานต่อไป เราก็เสียสละทุกอย่างมาเพื่อจะมาบวชนั่นเอง แต่เราก็ไม่อยากบวชวัดทั่วไปวัดบ้านที่เราเกิดศรัทธาครั้งแรก เพราะวัดบ้านเขาเป็นทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามธรรมวินัยเท่าไหร่ หากินหาอยู่ไปวันๆ บวชเพื่ออกหักหลักลอยคอยงานก็มี มันก็ทำให้เราไม่เกิดศรัทธา เราก็ไม่อยากบวชวัดป่า แต่ไม่รู้วัดป่าเป็นที่ไหน เราก็นึกถึงหลวงพ่อดาบสนะ ไปเกณฑ์ทหารไม่ติด หลวงพ่อดาบสก็ให้น้ำมนต์มา เราก็ได้น้ำมนต์มาดื่มมากิน ถ้าเราติดคงไม่ได้เป็นพระนะ แต่เราไม่ติดทหารเลยได้ออกบวช หลวงพ่อดาบสมาให้น้ำมนต์ก็ไม่ติดอาหาร ในสุดก็เป็นพระขาวได้ปีกว่า กว่าจะได้บวชได้ มีการเรียนรู้ มีการศึกษา ไปอยู่วัดหลวงพ่อดาบส อายุ 21 เราก็ไปนำญาติโยมเขานำสวดมนต์ นำสวดเพราะว่าไม่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิงหมด แม่ขาวแม่สีม่วงเขาก็ไม่มีใครนำสวด ต้องอาศัยผู้ชาย เราก็นำสวดให้ ยกกับข้าวไปถวายหลวงพ่อดาบสด้วย เพราะผู้หญิงยกไม่เหมาะควร เราก็ยกกับข้าวไปถวายหลวงพ่อดาบส ท่านก็ถามท่านว่าเราบวชที่ไหน ท่านก็ว่าแล้วแต่เรา ในที่สุดสามเณรท่านก็แนะนำให้เราบวชฮ่องลี่ แต่พอตอนหลังท่านก็บอกว่าให้ไปบวชที่วัดแพร่ธรรมาราม เราก็ได้ไปบวชที่วัดแพร่ธรรมาราม เพราะอาจารย์จงท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย เราก็ได้มีโอกาสได้ไปบวชที่นั่น แต่ก่อนที่จะบวชต้องเดินธุดงค์กับพระก่อน เดินธุดงค์ทนหนาวทนร้อน เดินกับพระฝรั่งมั่ง เดินอดข้าว เดินธุดงค์มั่ง จนน้ำหนักนี่ลดจาก 52 ลดเหลือ 46 ลดไป 8 กิโลนะ จนวันสุดท้ายเดินตั้งแต่บ้านแก่งมาถึงวัดแพร่ธรรมาราม อุปัชฌาย์ท่านบอกว่าท่องเอสาหังได้แล้วก็ถึงเวลาได้บวชแล้ว นี่ เราก็ได้บวชทุกวันนี้ แต่เราไม่ได้เคยเอ่ยวาจาว่าขอบวช แต่อุปัชฌาย์ให้บวชก็บวช ให้อยู่ก็อยู่ ให้ไปก็ไป เราเชื่อในธรรมะคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนให้ไปซ้ายก็ซ้าย ให้ขวาก็ขวา พาเดินธุดงค์ตั้ง 6 ปี นี่คือว่าเรามีสุตตะ สุตตะคือการได้ยินได้ฟังมาก ทำตามครูบาอาจารย์ นี่แหละสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดได้การได้ยินได้ฟังมาก เหมือนเราท่านทั้งหลายนี่ได้ฟังธรรม หรือว่าได้สวดมนต์ ทำให้เกิดศรัทธาความเลื่อมใส ปัสสัทธะความเลื่อมใส ในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ต้องเอา สุตตมยปัญญาให้เกิดปัญญาด้วยการได้ยินได้ฟังมาก ฉะนั้นเราจึงมีพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้ที่มีสุตตะเหมือนกัน เป็นผู้ที่เรียนรู้ว่าคนทุกคนนี้มีความทุกข์ ท่านเห็นเทวทูตทั้งสี่คือเห็นอะไร เห็นการแก่เจ็บตาย เห็นสมณพราหมณ์ หรือว่าเทวทูตทั้งห้าก็ได้ แต่พระอาจารย์ว่าเทวทูตทั้งห้า เพราะว่าอะไร เพราะท่านเห็นการเกิด ลูกชายท่านก็เกิดวันนั้นที่ท่านจะออกบวชนะ ท่านเกิดวันนั้น พอเกิดเห็นเกิด เห็นแก่ เห็นเจ็บ เห็นตาย นี่นะ เห็นสมณพราหมณ์ผู้ออกบวชนะ ถ้าไม่เห็นสมณพราหมณ์ ท่านก็ไม่มีรูปแบบที่ว่าจะออกบวช พวกเทวดาพวกพรหมก็เนรมิตให้ท่านเห็น เห็นว่านักบวชผู้สละโลกก็ยังมี ท่านจิตเลยผูกกับการสละโลก ท่านเลยออกบวชได้ เนี่ยพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะท่านเห็นการออกบวช จิตใจผูกพันอยู่ในการบวช ท่านเลยออกบวชประเภทบำเพ็ญเพื่อจะให้พ้นจากกองทุกข์ เพื่อจะให้ลูกท่านไม่ต้องทุกข์ ไม่ให้เมียท่านต้องทุกข์ นางพิมพายโสธรา ไม่ให้พ่อท่านต้องทุกข์อีก เนี่ย พระเจ้าสุทโธทนะ แม่ที่ท่านเสียชีวิตไป เมื่อสมัยเป็นทารกอยู่ อยู่ 7 วัน สิริมหามายา ท่านจะไปโปรดนะ พอมีการเกิดต้องมีการไม่เกิดอีก เนี่ยท่านแสวงหาโมกขธรรม หาความหลุดพ้น ท่านมีจินตามยปัญญาแสวงหา ท้ายที่สุดท่านก็มีภาวนามยปัญญาจนหลุดพ้นเป็นศาสดาของโลกให้เราได้เอาธรรมะคำสั่งสอนมาสอน จนที่เกิดศรัทธา อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดนะ พุทธเจ้าได้บำเพ็ญตั้ง 6 ปี กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นปัญญาธิกะนี่ พุทธเจ้าองค์แรก กุกุสันโธ โกนาคมกัสสโป เป็นสัทธาธิกะ แต่พระโคตโมองค์ปัจจุบันเป็นปัญญาธิกะ ท่านบำเพ็ญตั้งนานกว่าจะได้บรรลุธรรมตั้ง 6 ปีนะ เนี่ยนะ แต่ธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าก็สอนมาแบบนี้แหละ เรื่องธาตุสี่ ขันธ์ห้า อายตนะหกนี่ไม่ออกจากนี้ไปไหน เพราะอะไร เพราะจิตกิเลสตัณหามันก็อยู่ที่จิตของเราเนี่ย อุปกิเลส 16 มันก็อยู่ที่จิตเนี่ย ถ้าจิตเราไม่อยู่ในกาย ในเวทนา ในธรรม มันก็หลงใหลใฝ่ฝันไปในสิ่งต่างๆ เพราะจิตก็อย่างหนึ่ง ใจก็อย่างหนึ่ง จิตนี่จิตมันเร็ว เร็วกว่าแสงอาทิตย์ เร็วกว่าแสงทุกอย่าง แม้แต่เราคิดไปแวบหนึ่งมันก็ลืมหลงที่เราสวดมนต์เนี่ย ถ้าเราหลงไปเราก็กลับมาได้ ถ้าจิตเราไม่มีสมาธิ ไม่อยู่ในสติปัฏฐาน อยู่กายเวทนาจิตธรรม ก็แวบไปมันก็ออกไป แต่ใจเป็นสิ่งที่ เครื่องย้อมทำให้จิตใจเวลาเรามีความสุขก็สุขอย่างยิ่งเนี่ยนะ แต่จิตนี่เป็นเหมือนคนที่ไปแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อจะมาย้อมใจให้เป็นยังไงเนี่ย จิตก็อย่างหนึ่ง ใจก็อย่างหนึ่ง ฉะนั้นการเรียนรู้ธรรมะทุกอย่างมันก็อยู่ที่จิตใจ เพื่อให้จิตใจเราตั้งมั่นในบุญในกุศลในบารมี เพราะจิตใจเป็นกลางๆ แต่จิตมีทั้งบาปทั้งบุญที่ถ้าอยากได้บุญก็เอาบุญมา ถ้าอยากได้บาปก็เอาบาปมา เพราะจิตนี่มันเร็วกว่ายิ่งกว่าแสงไฟแสงอะไรทุกอย่าง แม้แต่ไปดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันก็ไปแวบหนึ่งก็ไปแล้ว นี่ ไปเร็วเร็วขนาดไหน ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านว่า จิตตังทันตังสุขามหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุขมาให้ใจของเราเนี่ย ถ้าจิตใจเรามีความสุข มีความเจริญด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยกรรมฐาน ก็อบรมใจของเราให้ตั้งมั่นเนี่ย ถ้าจิตใจเราฝึกได้แล้ว เราก็เป็นผู้ที่เข้าสู่พระรัตนตรัย เข้าสู่ศีล สู่สมาธิ สู่ปัญญา สู่วิชชา สู่วิมุตติ ความหลุดพ้นได้ นี่นะ พุทธเจ้าท่านเรียกว่าศีล สมาธิ ปัญญานี่ เพื่อปัญญา เพื่อจะนำศีล นำวาจาให้พูดเพราะ พูดดี ไม่พูดหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อเนี่ย ตัวปัญญานำหน้าของมรรคมีองค์แปด แต่ในการเริ่มต้นต้องมีศีล สมาธิ ปัญญา แต่ได้มรรคมีองค์แปด ปัญญานำหน้า เพื่อจะรักษาวาจาเราให้ชอบ วาจาชอบ การทำการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ เพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบเนี่ย คือว่าตัวปัญญาสามารถให้ตั้งมั่น หรือว่าทำให้วาจาเรามีวาจาที่ชอบประกอบด้วยธรรม นี่แหละ อันนี้ตัวปัญญานำหน้า สัมมาทิฏฐิ ความเห็นว่าทุกข์ในสังขารร่างกายเราก็มีประจำอยู่แล้ว ทุกข์ในการแสวงหาดิ้นรน ดับทุกข์ทุกวัน กินเข้าไปเพื่อจะดับทุกข์เนี่ย ทุกข์เป็นความหิว หิวกระหายคือว่าเป็นทุกข์ เราดับทุกข์ทุกวันทุกวันเนี่ย ทุกข์สมุทัย สิ่งที่สมุทัยทำให้ก่อทุกข์เราก็ควรละไปเรื่อยๆ ละ รักโลภโกรธหลงราคะโทสะสมุทัยต้องละไป ถ้าเราไม่ละก็จะพอกพูน ทำให้เราเกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพ หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พุทธเจ้าท่านเลยสอนให้ละสมุทัย ข้อที่สามคือว่าทำนิโรธให้แจ้ง นิพพานนี่เอง นิพพานนิโรธให้แจ้ง มีความยินดีในนิพพาน ยินดีในนิโรธ ในความดับทุกข์ ยินดีในความเป็นอนัตตา ยินดีในความอุเบกขา นี่ ถ้าเราไม่ยินดีในพระนิพพานแล้ว เราก็จะไม่เข้าถึงอนุตตรธรรม หรือว่าเข้าสู่ความหลุดพ้น พ้นเหนือโลกนั่นเอง ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านให้เห็นนิโรธเนี่ย นิโรธเป็นตัวทำให้พ้นจากทุกข์ได้ นิโรธเนี่ย พอทำนิโรธให้แจ้ง ข้อสุดท้ายคือว่าการเจริญมรรค มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องถูกจริง ถูกตรงถูกธรรมนี่แหละ คือว่าตัวสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราถูกธรรมแล้วเราก็เป็นผู้ที่ดำริออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายทำลายกันนี่นะ คือว่าความดำริออกจากกาม ไม่ความยึดมั่นถือมั่นในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมอารมณ์ ไม่ติดในตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา ถ้าเราไม่ติดเราก็ไม่เป็นผู้ที่เบาสบาย ไม่ติดในสิ่งต่างๆ ย่อมปล่อยวางธาตุสี่ ขันธ์ห้า อายตนะหกได้ พุทธเจ้าท่านให้เรามีความดำริออกจากกามเนี่ย ตัวปัญญาสองข้อ สัมมาทิฏฐิกับความดำริเนี่ย ตัวปัญญาเพื่อจะรักษาศีล วาจาชอบเนี่ย ว่าไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่วาจาชอบ การทำการงานชอบ ไม่ไปฆ่าสัตว์ ไม่ไปลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ทำกามให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมนี่ อันนี้คือการทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ไม่ไปฆ่าสัตว์ ไม่ค้าขายน้ำเมาของเมา หรือว่าไม่ขายเครื่องประหารอะไรต่างๆ นี่ ขายยาพิษต่างๆ นี่ อันนี้คือว่าอาชีพที่ชอบ เพียรชอบ เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นในกาย ในวาจา ในใจของเรา กั้นสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป กั้นไปเราก็กั้นไม่ให้คนชั่วคนพาลมาหาใกล้เรา คนโบราณเขาถึงว่า เจอหมาให้ห่างศอก เจอวอกให้ห่างวา เจอคนพาลาก็ห่างไป 1 โยชน์ พาลาคือว่าคนพาลนั่นเอง ต้องห่าง 1 โยชน์ ถ้าไม่ห่าง 1 โยชน์ก็ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง จิตใจเราขุ่นมัว จิตใจเราวุ่นวาย เนี่ยนะ เจอคนพาลาคนพาลนั่นเอง ต้องห่างเป็น 1 โยชน์ นั่น พาลก็พาลภายใน พาลภายนอกเราหลีกเลี่ยงได้ แต่พาลภายในเราต้องค้นหาธรรมะของพุทธเจ้าเพื่อดับอวิชชานั่นเอง พาลภายใน ฉะนั้นคนโบราณเขาพูดไม่ถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริงด้วย ห่างหมาให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างคนพาลาห่าง 1 โยชน์เนี่ย เราต้องห่างไว้ ถ้าเราไม่ห่างแล้ว เราจะเป็นผู้ที่ไม่มีโอกาสจะสร้างคุณงามความดี ทำให้เราตกจมสู่ในความทุกข์เนี่ย เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น กั้นสิ่งไม่ดีให้เกิดขึ้น สอง ชำระของเก่า เนี่ย เพียรสี่อย่าง ชำระของเก่า ข้อที่สอง ข้อที่สาม พยายามทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม ข้อที่สี่ รักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้ เป็นบารมี 10 20 30 ก็ตามนี่ สติชอบ สติอยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรม มีสติอยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรม จิตใจเราก็เบิกบาน วันเวลาไปเราก็บันทึกบุญไปตลอดนะนี่ อยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรม อยู่ตลอด สติปัฏฐานสี่ มีสมาธิชอบ คือว่าขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ มีวิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา อุเบกขา นี่มีองค์ของสมาธิมันจะมีหกอย่างด้วยกันนะ มันมีวิตก วิจาร มีปิติ มีสุข เอกัคคตา อุเบกขา นี่ มีองค์แห่งฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม ฌานสี่ ฌานทั้งสาม ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิเนี่ย พุทธเจ้าท่านถึงสอนว่าสมาธิท้าย ปัญญานำหน้าเพื่อจะรักษาศีล เพราะว่าปัญญาเราต้องมีปัญญารอบรู้ เพราะตัวปัญญานี้ทำให้เราสว่างไสวในเห็นนิโรธเห็นนิพพานได้ ถ้าเราไม่มีตัวปัญญาแล้วเราก็จะมืดมนอนธการ อยู่ในโลกนี้ก็ห้ำหั่นฆ่ากันเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เบียดเบียนทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทางจิตใจบ้าง เบียดเบียนกันไป มันก็เกิดมาเมื่อไหร่ก็ต้องเจอกัน ถ้าเราไม่อยากเจอคนที่ไม่ดี เราพยายามทำดีมากๆ เพื่อจะหลีกเล้นคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตหามรรคหาผล ในอเสวนาจะพาลานัง พุทธเจ้าถือว่าไม่คบคนพาลข้อแรกก่อน ปัณฑิตานัญจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง ธรรมสามอย่างเป็นมงคลอันสูงสุดนี่ ที่เรามาสวดมนต์ มาแผ่เมตตาโมทนาบุญ มาอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย ก็เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า อยู่ในจิตใจของเราเนี่ย จิตใจของเราจะมีพุทธธรรมะสังฆะอยู่ในจิตใจ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีวิชชา มีวิมุตติ มีความหลุดพ้นได้อยู่ในจิตใจนี้ ถ้าจิตใจไม่เข้าถึงพุทธะ ไม่เข้าถึงธรรมะ ไม่เข้าถึงสังฆะแล้วมันก็จะมีราคะโทสะโมหะย่อมจมไปสู่ในความทุกข์เนี่ย ฉะนั้นเราต้องสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในปัจจุบัน สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ปัญญาได้เกิดสามทางนี้ ถ้าเราเกิดศรัทธาแล้ว ศรัทธาที่อาจารศรัทธา ศรัทธาในความเป็นตถาคตที่พุทธเจ้าได้สอนบอกเรื่องธรรม เรื่องวินัย เรื่องโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ เราก็จะมีความตั้งมั่น เราจะมีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะ มีความพอใจนี่ เราศรัทธา มีฉันทะ วิริยะ ความเพียรต่อเนื่อง จิตตะ จิตใจจดจ่อ วิมังสา ใคร่ครวญสิ่งนั้น นี่แหละธรรมแห่งการเข้าถึงเป็นผู้ที่ตั้งมั่น หรือว่าเป็นกำลังของอิทธิบาทสี่ สามารถอยู่ได้เป็น 100 ปีก็ได้ นี่กำลังของอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา นี่คุณเครื่องของอิทธิบาทสี่ ผู้มีเจริญอิทธิบาทสี่ได้สามารถอยู่ได้เป็น 100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปี แสนปีก็ได้ ผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่เนี่ย แม้แต่ฤาษีบางตนที่สิงสถิตอยู่เพื่อจะรอพระศรีอริยเมตไตร ท่านก็อยู่ที่ต้นไม้ พอพระไปตัดต้นไม้ ในสุดก็มาทำร้ายพระจนขาขาด อันนี้ถือว่าผู้บำเพ็ญตบะเพื่อจะไปเจริญอิทธิบาทสี่ เพื่อจะเจอพระศรีอริยเมตไตรข้างหน้า แต่พระที่ไม่มีศีลเขาก็ไปตัดต้นไม้ใหญ่ๆ ในสุดฤาษีไม่มีที่อยู่ ท่านก็มาทำลาย กับพระที่ทำไม่ดีไปตัดต้นไม้เนี่ย มันต้องเชื่อว่าอิทธิบาทสี่สามารถทำให้คนอยู่ได้เป็นหลายกัปหลายกัลป์ได้ เราต้องเชื่อว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมะที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นประโยชน์ตนก็ทำ ประโยชน์ผู้อื่นก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน เราต้องทำไปเรื่อยๆ มีความพอใจ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีพละคือพลังอินทรีย์ความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี ถึงเวลาเราก็มาสวดมนต์ ถึงเวลาเราก็สร้างคุณงามความดี อยู่ที่บ้านที่ไหนเราก็สวดได้ เราได้ฟังสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาไปเรื่อย เราจะตั้งมั่นในศาสนาพุทธ เพราะว่าศาสนาพุทธมีน้อยก็จริง แต่เป็นพุทธที่มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีความหลุดพ้น ได้เห็นว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร ไม่เกิดมาเพื่อจะห้ำหั่นฆ่ากัน แต่ศาสนาอื่นเขามีแต่การเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น บางทีการเบียดเบียนเขาถือว่าเป็นบุญอยู่เนี่ย เขาบัญญัติผิดไปจากครรลองคองธรรม เพราะศาสนาอื่นทำให้เกิดเป็นมนุษย์สมบัติก็ได้ เกิดเป็นสวรรค์สมบัติก็ได้ เป็นพรหมสมบัติก็ได้ แต่ไม่เข้าถึงพระนิพพานสมบัติเพราะอะไร เพราะยังมีความหลงอยู่ หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆ ว่าลืมว่าพระนิพพานมันมีจริง เนี่ยนะ ศาสนาพุทธมีน้อยแค่ไม่ถึงพันล้านคน แต่ก็เป็นพุทธศาสนาที่มีผู้หลุดพ้น เป็นผู้ที่เข้าถึงโสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ พูดถึงนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ยังมีพระโพธิสัตว์ที่เกิดในศาสนาพุทธจำนวนมาก มหายานก็นับไม่ได้ เป็นหินยาน เป็นเถรวาทก็นับไม่ได้ นี่ ศาสนาพุทธก็เกิดเป็นสองนิกายใหญ่ๆ ด้วยกัน หนึ่ง เถรวาทกับมหายาน มหายานเน้นการเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แต่เถรวาทเน้นเรื่องธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ธรรมวินัยก็เน้นความหลุดพ้น เพื่อจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ก็เป็นศาสนาเดียวกัน เป็นสิ่งที่เป้าหมายเพื่อจะพ้นจากทุกข์เหมือนกัน เราถึงว่าเกื้อกูลไปทางที่ดี หมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นอนุโมทนาบุญ หมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย จิตใจเราก็จะตั้งมั่นไปเรื่อย เพราะศาสนามันก็อยู่ด้วยการสวดมนต์ ถ้าเราไม่มีการสวดมนต์ ไม่มีการแผ่เมตตา ไม่มีอนุโมทนาบุญ ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน มันก็จะมีรัก โลภ โกรธ หลง มีราคะโทสะ มีอบายมุขสี่ อบายมุขสี่คือเป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ย อบายมุขสี่ คู่กับอบายภูมิสี่ สัตว์นรก มีเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นเราต้องเจริญศีลธรรมกรรมฐาน ศีลอยู่ที่กายที่วาจาที่ใจ ธรรมคือว่าฟังธรรม สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญานี่ อันนี้ธรรม กรรมฐาน ฐานที่ว่าเรามีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ พิจารณาให้เห็นเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ เป็นสิ่งที่เห็นอากาศธาตุ วิญญาณธาตุด้วย เป็นธาตุรู้ เราก็จะเป็นรู้ไม่ยึดติดในสิ่งที่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ธาตุดินเป็นธาตุพ่อ ธาตุน้ำเป็นธาตุแม่ที่เราอาศัยอยู่ ฉะนั้นเรารักพ่อรักแม่รักผู้มีบุญคุณ พยายามหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาให้ท่านบ่อยๆ เพราะเราบวชมานี้ก็เพื่อให้พ่อเรา หรือว่าบวชให้เรา ให้เราตั้งมั่นไปก่อน พอเราตั้งมั่นพ่อแม่ที่ท่านให้ร่างกายให้ชีวิตแล้ว เขาก็ได้บุญตลอดไป ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้นท่านก็ได้บุญได้กุศลได้บารมี เพราะว่าพระลูกชายได้บวชโยมพ่อโยมแม่ ท่านถึงได้บุญได้กุศล เหมือนญาติโยมก็เหมือนกัน ที่ว่าให้อาหารต่อพระภิกษุ ถวายข้าวถวายอาหารต่อพระภิกษุก็เหมือนโยมพ่อโยมแม่ ให้พระภิกษุได้มีกำลังกาย กำลังกายเพื่อจะประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อจะรักษาธรรมวินัยให้อยู่ตามเหตุตามปัจจัย อันนี้คนเราเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายจำนวนมาก แต่เราก็ไม่ประมาทในชีวิต เราต้องเกื้อกูลหนุนกันไปสู่ศีล สู่สมาธิ สู่ปัญญา สู่ศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขา คือว่าสิกขาคือเราต้องเรียนรู้ทุกวันทุกวัน ถ้าไม่เรียนรู้ในธรรมะคำสั่งสอน เราก็ไปเรียนรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆ หรือว่ากามคุณห้าเนี่ย กามคุณห้ามันก็ตกไปในอบายภูมิ อบายมุขต่างๆ ฉะนั้นการเรามาทำคุณงามความดี มาสร้างบุญสร้างกุศลให้เรามีความเปิดติความยินดีในการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรานะ จิตก็อย่างหนึ่ง ใจก็อย่างหนึ่ง แต่รวมเป็นเดียวในบุญในกุศลในบารมีเนี่ย ถ้าเรารู้แล้ว จิตใจเรามีความเบิกบานในบุญในกุศล เราก็โมทนา เราก็ได้บุญ แต่บาปนี่ของเฉพาะตน ไม่มีใครจะยกให้ใครได้ ถ้าทำไปทางกายทางวาจาทางใจ เหมือนพระเทวทัตเนี่ย ท่านทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือกทำสงฆ์ให้แตกกัน แต่บาปกรรมท่านก็ตกนรกหนึ่งพุทธันดร พอตกนรกหนึ่งพุทธันดร ท่านก็บำเพ็ญมาเพื่อจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่แหละ ท่านยังมีอคติไปที่ดี แต่เราท่านทั้งหลายล่ะ ยังไม่มีคติไปพุทธเจ้าองค์ไหนที่พยากรณ์ว่าเราจะเป็นองค์นั้นองค์นี้ ยังไม่มีใครพยากรณ์ เราต้องหมั่นสั่งสมสร้างสมบุญบารมีไปเรื่อย สร้างทั้งทางกายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัตินี่ สมบัติทางกาย ทางวาจา ทางใจ เราพยายามมีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีกรรมคือการกระทำ กรรมในฝ่ายดี ฐานคือจิต จิตของเราเนี่ย หรือว่ากรรมฐาน ฐานคือว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ กรรมฐานห้านี้นะพุทธองค์ ถ้าเรา แยกแยะเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้า แล้วเราก็จะไม่ยึดมั่นในธาตุสี่ เราพร้อมเกิดพร้อมตาย พร้อมบำเพ็ญ พร้อมจะสละสังขารร่างกาย คนโบราณเขาถึงว่า เสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ เสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เสียสละทุกอย่าง ทั้งชีวิต ทั้งอวัยวะ ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง เพื่อรักษาธรรม ธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า เสียสละทุกอย่างเพื่อจะรักษาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า ฉะนั้นเราต้องเสียสละ เสียสละเป็นอริยทรัพย์ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ เป็นบูชาอย่างยิ่ง เอาชีวิตบูชา บูชาด้วยชีวิต ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้า ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายแด่พระธรรม ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายแด่พระสงฆ์ เราก็จะเจริญความสุขสวัสดีตลอดไป ตลอดกาลและนาน ก็ขอโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะ ที่เรามารวบรวมกันสวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดจักรพรรดิ ฟังเทศน์ฟังธรรม จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำเนี่ย แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติของเรา สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความลำบาก มีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้สร้าง ได้กระทำ ได้บำเพ็ญในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ